สวัสดีครับ เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวครับ มาแล้วมาแล้วครับ มหายศมาแล้วครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาสัมผัสกับบรรยากาศ ของธรรมชาติที่สวยงามนะครับพี่น้อง พิกัดอยู่ที่คันทรีคลับ ริมเขื่อนสิรินธรบ้านคำก่อมคำกลางอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีแหละครับพี่น้อง อันนี้เป็นรีสอร์ทเป็นแบบกระโจมนะครับ นอนได้นะครับ เตียงคู่ นอนได้สองคน สองถึงสามคนนี่ครับ กับบรรยากาศครับตอนเย็นๆครับพี่น้อง บรรยากาศ แบบเย็นสบาย ธรรมชาติสวยงาม แต่ว่าย่างเว้นกาฮ้อนครับ สมกับฤดูหนาว <laughs> ฤดูฮ้อนเด้อครับพี่น้อง บ่มีฤดูหนาว ฮ้อนตับแตกครับ แต่ว่าตอนเย็นมากะอากาศเย็นสบายลมพัดวิววิวว่อยๆล่ะครับพี่น้อง เอาไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ นี่คือริมฝั่งริมเขื่อนสิรินธรอำเภอเมืองอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลมื้อนี้จักเป็นหยังครับพี่น้องขออภัยมานี่เว้าผิดเว้าเถือกครับพี่น้อง ขอผิดพลาดขอสไปผิดใจขอเปรียบสีเด้อครับพี่น้อง ขออภัยกับพี่กับน้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะครับเอาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเย็นๆตอนเย็นๆเลยครับพี่น้อง ชมบรรยากาศเย็นๆ อากาศเย็นสบายสดชื่นแจ่มใส ได้บรรยากาศนะครับ นี่คือรีสอร์ทคันทรีคลับนะครับ คันทรีแคมป์คันทรีคลับ คันทรีรีสอร์ทนะครับ ได้บรรยากาศครับนี่ ได้บรรยากาศธรรมชาติสวยงามนะครับพี่น้อง ได้บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อครับ ที่เขามาให้กำลังใจกันเขาเนาะครับ อากาศกำลังดี พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน มาชมบรรยากาศที่ริมเขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีครับ กับธรรมชาติสวยๆตอนเย็นๆนะครับ อากาศเย็นสบายครับกับ ตอนเย็นๆของ ท่าแพคันทรีคลับ ท่าแพคันทรีแคมป์ ซีรีนดินเนอร์ครับได้บรรยากาศครับ ได้บรรยากาศ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะครับ ธรรมชาติสวยงาม
เอาเขาไปใส่กันมาดิปิดกันนะ
นอนเสื้อพอเมาแล้ว
โอ้ยอ่อนใจนิดหน่อย
เอาเอฟแพ้ไป
เอ๊ะทำไมเขาไม่มีเรือมีเจ็ตสกีให้เช่ามีเรือให้เช่า
มันมีเรือเรือจะมืดแล้วไงนะคะ วันนี้มันมืดไงก็น่าจะที่ตอนเช้าหรือเปล่า
เออเมื่อกี้มันเช่า เช่าเรือพายเรือ
นี่คือนักท่องเที่ยวครับ มาเที่ยวชมบรรยากาศที่สวยๆครับ
ฮัลโหล
มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มาสัมผัสกับบรรยากาศครับโอ้ยเย็นสบายดีครับ
อ่านี่ สวัสดีครับคุณจระแม
ได้บรรยากาศ
เมลากา
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้อง
เมลากากาละแม
มาให้กำลังใจกันครับโอ้ยบรรยากาศตอนพระอาทิตย์จะอัสดง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยงามตระการตา ในบรรยากาศล่ะครับโอ้ย นี่คือเสน่ห์ของเมืองอุบลราชธานีครับ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเชิงธรรมชาติเชิงอนุรักษ์เชิงศิลปวัฒนธรรม
โรงเรียนอื่นเรียนหน้าสายวิชาการโรงเรียนสวยแบบนี้ไหม
วัดว่าอาราม
เออ โรงเรียนผมอะสวยนะเออ
นะครับน้ำตกแก่งหินแก่งสวย
นี่คือแบบว่า แบบอือ
นะครับ
พ่นไปหน่อยไหมคะ
ดูแบบซีเรียสซีเรียสดูหัวหน้าผมสินี่
อ่า
ได้บรรยากาศครับ
หน้าอย่างนี้นะ เรียนที่หายเลย
อย่าให้เข้างานนะเข้างานเมื่อไหร่
ถ่ายบรรยากาศ
น้องนัทขอแบบข้างหลังหน่อย
แม่
ข้างหลัง
เออ ข้างหลังข้างหลังเขาโชว์หลัง
เออพี่พี่พูดกำกวมนะ ต้องครับ
เข้าข้างหลัง
เข้าข้างหลังให้พี่หน่อยพี่
เข้าข้างหลังหน่อย
ผมก็กำกวมนะพี่
พูดอะไรต้องระวังนะกับไอ้นัทอ่ะ
ขอข้างหลังหน่อยได้ปะ
โอ้ข้างหลัง
พี่ต้องยิ้มไหมนะ
พี่ยิ้มนิดนึงพี่เออ
เออโอเค
เออเออ
เอาจ้ะ
แก้มแก้มกำลังสวยพี่
โอเคโอเค
โอ้ยรีบกินแม่จะไปเที่ยวต่อดิ
เมื่อไหร่เขาจะให้กินนะ น้องนัทเอา เอาพี่หันหน้าแบบแงกแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่แงกเลย
ดูดีอยู่
ดูดีใช่ปะ ถ่ายแล้วก็ส่งให้หน่อยถ่ายแล้วเก็บไว้
มันส่งไม่ได้อันนี้
เข้าไปดูในเฟซอย่างเดียว
มันต้องมันมัน
ทำไมครั้งก่อนก็ไม่ส่งให้เลย
มันหลายงานพี่พี่ก็ทักส่วนตัวมาผมหน่อยว่างานเสพบ้าง
ถ้าเขาเปิดไฟเอ่อ ให้เรามานั่งกินกัน
ที่ไหนใช่ไหม
น่าจะดีให้เราให้เรานั่งกินที่ใครที่มันใช่ไหม ไม่ต้องไปจุ้มกัน
ไม่ไม่
นัดทำไมเรามันไม่มานั่งอยู่ตรงนี้เลย
มานั่งกินรวมกัน
ไม่ได้หรอกพี่เราเราใช้เตาย่างมันอาจเป็นไม้เป็นอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะมานั่งกินนั่งอะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็เราก็อาจจะ นั่งก็จะเป็นแบบว่านั่งกินเหล้าไปเลย
เราเราก็นั่งได้ไม่เป็นไรนั่ง นั่งขอเลย นะเพราะว่า อ้าวพี่มาคราวที่แล้วพี่ไม่มาอีกเลยใช่ไหมพี่มาสามครั้งครั้งที่สามพี่ไม่ประทับใจ ครั้งที่สามมันคือพี่มาเช่ากระโจม อยู่โซนนี้แล้วพี่ให้หลานอ่ะเอ่อขอขอให้ตั้งขอขอตั้งเต็นท์อีกด้านอีกเต็นท์หนึ่งอยู่ข้างหน้าเพราะว่าเป็นเต็นท์หลาน แล้วจะจะให้หลานน้อยเนาะหลานอยู่ประมาณมเอ่อเด็กมัธยมอะเนาะเขาบอกว่าไม่ได้ค่ะพี่ต้องอยู่โซน โซนตั้งเต็นท์ นะก็บอกว่าพี่
จะแยกกันนอนได้ยังไง
พี่จะให้หลานแยกออกไปนอนฝั่งนู้นได้ยังไงเออมันก็ไม่ปลอดภัยแล้วใช้ห้องน้ำด้วยกันใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรงั้นพี่ไม่จองก็เลยว่าเดี๋ยวเปลี่ยนที่ใหม่ด้วย เรื่องมากอะค่ะพี่ค่ะ
ยากอยู่นะ
เรายอมจ่ายเพิ่มนะพี่ยศ
ยากอยู่
นิดๆหน่อยๆนะยาก
ยาก พี่เคยมาอยู่
พูลวิลล่าเอาไว้ที่
เอาพูลวิลล่าเลยดิพี่
พูลวิลล่า อ่า วางใจคือผมนอนได้ครับ เราเป็นพูลวิลล่า เอาไว้เที่ยว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อครับ
นอนสบายใจมุด
ที่เข้ามา
เรา
เที่ยว
ให้กำลังใจกันครับ
ขอเงินเดี๋ยวได้
ไม่ใช่แล้วมันจะมี
กับมหายศพาเที่ยวครับ
ประมาณห้าร้อยเมตร
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เป็นบังกะโลเอ้ยเป็นหอเอ้ยเป็น
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟกับบรรยากาศสวยๆครับ พี่น้อง บรรยากาศสวยๆมานำเสนอให้พี่ให้น้องได้เห็นครับกับธรรมชาติ ไผจะมา พาครอบครัวมาตากบรรยากาศกินลมชมวิวบรรยากาศสวยๆที่เขื่อนสิรินธรล่ะครับ คันทรีแคมป์แล้วก็มีรีสอร์ทต่างๆอีกหลายๆนะครับ หลายอย่างหลายที่ นะครับ สามารถที่จะเลือก นะครับในการเข้าที่พักนะครับพร้อมให้บริการ ทุกระดับประทับใจเป็นกันเองนะครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับ นี่คือการนำเสนอให้พี่น้องเห็นครับ กับบรรยากาศสวยๆงามๆ กับธรรมชาตินะครับ หลายๆที่หลายๆแห่งของ ริมเขื่อนสิรินธร อำเภอเมือง อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ